แล้วเจอกัน สวัสดี
ทุกคนที่มาให้กำลังใจด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้ศิลปินนะฮะนักแสดงนำจากละครเรื่อง
ช่วยโปรโมทให้ขนาดนี้แล้วจะบอกว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะพี่หม
วันนี้เขามาเป็นทีมครับผม
เลยสามคนด้วยกันแล้วเชื่อว่ารู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เสียงกรี๊ดมืออากันเดี๋ยวก่อน
เอางี้ดีกว่า
ก่อนจะเจอคนก่อนขอนิดนึงก่อนได้ไหมอยากพบกับทั้งสามคนไหมคะ
ได้ยังครับขอเสียงปรบมือให้กับเอายัง
เบาไปอ่ะ
เอาไป
ถ้าไม่คิดดังๆเขาไม่เข้ามานะขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งสามท่านเลยค่ะ
อ่าเอาละเอาไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะงั้นเดี๋ยวให้เวลาคิดกันสองชั่วโมงแล้วกินเลย
อ่านะ ขณะนี้แล้วนะขอเสียงปรบมือให้กับตั้มTheStar แล้วก็แกงส้ม
จะบอกว่าร้องร้องห้ามไม่ได้นะต้องมีท่าของแกงส้มแกงส้มห้ามไงเอาเอ๊ะ จบทุกอย่างจบ
อ่ะงั้นเราไปนั่งกันก่อนดีกว่านะครับผมเรานั่งคุยกันชิวๆดีกว่านะครับผมโอเค
ก่อนเลยละกันนะคะไหนๆก็มาแล้วทั้งสามท่านจะบอกว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะทุกคนเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาในนามของตัวแทนละกันตัวแทนของละครเรื่อง
ฝันเฟื่องครับผม
อ่ะฝันเฟื่องนี้นะคะไหนมาแล้วก็บอกนิดนึงเลยว่าใครแสดงเป็นอะไรแสดงเป็นใครในเรื่องนี้บ้างค่ะ
เริ่มทางแกงส้มก่อนเลยครับ
ครับผมผมเล่นเป็นคนขับรถนะครับชื่ออาทิตย์นะครับซึ่งเป็นคนขับรถที่แต่งตัวดีนะฮะขับรถดีนะฮะหน้าตาดีด้วย
จริงไหมจริงไหม
หน้าตาดีจริงไหม อันนี้ไม่คิดไปเองนะฮะเพราะว่าเพราะว่าในฝันเป็นคนชอบฝันเรื่องนะฮะ
เรื่อง
ว่า ทั้งหมดเลยนะฮะเลยคิดว่าเออเป็นคนที่ชอบมากชอบเอารถเจ้านายไปแบบว่าไปพอถึงเจ้านายเสร็จปั๊บแล้วก็เอารถรวยๆไปจีบสาวอ่า
ครับ ครับ
โอ้มากเลยแหละพูดเลยจะบ้าเหรอตั้มโอ้นะฮะก็นี่แหละครับ
เขาบอกว่าเป็นชีวิตจริงเลย
เป็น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 ตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสนุกสนาน
ครับ
อารมณ์ดีตลอดเวลาใช่ครับผม
อ่านะอ่ะทางตั้ม
ครับผมผมรับบทเป็นเวกฮะเป็นพี่ชายของพี่ปูมนชนกครับผมก็เป็นคนขับรถเหมือนกันเป็นขับรถที่อ่า ดีดีเหมือนพี่แกงส้มอ่ะดีกว่านิดนึงครับผมดีกว่า
ว่า
เป็นเป็นผู้ชายหน้าตาซื่อๆครับเป็นซื่อสัตย์บริสุทธิ์ครับผมห่วงน้องสาวครับผม
อ๋อค่ะ
ครับแต่รังเกียจคนซ้ายมือผมครับไม่ค่อยถูกกันครับไม่ค่อยถูกกันชอบตีกันครับผมควันเขาจะเฉาะหน้าผมครับผมไม่ค่อยชอบเขาครับผม
ทำไมคะ ไม่ได้
อันนี้คือต้องได้เป็นคู่พัฒนาการนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับก็จะมีแบบบางทีแบบต้องมีเข้าฉากแบบว่า กินแบบกุ๊กกิ๊กเงี้ยมันก็จะขำครับผมด้วยความสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแอบชอบค่ะเพราะว่าแอบชอบคมเหลือเนี่ยเหรอ
ขำฟันน้องนี่แหละครับผม
อ่ะแล้วก็น้องสมายครับเล่นเป็นรับบทเป็นใครเอ่ย
เอ่อเล่นเป็นกุ๊กกิ๊กค่ะกุ๊กกิ๊กเนี่ยจะเป็นสาวใช้ในบ้านที่ค่อนข้างแบบมีแฟชั่นที่ล้ำหน้าคือ
ครับ
ล้ำหลัง คือแบบว่าบนหัวนี่ก็จะเป็นแบบว่าผลไม้ตรงต่างหูนี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นแบบปลูกนู่นปลูกนี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกเรียกว่ามีวัชพืชขึ้นตลอดเว
ใช่คือคือพูดเลยว่าบนหัวผลไม้ข้างล่างก็แบบว่าคือเป็นการแต่งตัวที่ล้ำมากค่ะ
ลามากมาก
สีสันมากๆแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารำคาญมากคือแบบว่าคอยแบบหาเรื่องแล้วก็กัดเนี่ยค่ะกัดคนนี้แล้วก็แต่ว่าพี่แกนเนี่ยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ค่ะในฉาก
อ่า ก็คือแบบว่า ละครเรื่องนี้ฉายมาสักพักหนึ่งแล้วแหละกระแสดีมากๆเลยทีเดียวเป็นไงบ้างครับตอนออกไปนี่เรียกยังเรียก Kangsom อยู่ไหมหรือว่าเรียกอย่างอื่น
โอ้เยอะมากนะครับที่ออกมาแล้วก็เรียกว่าเฮ้ยอาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแต่ก่อนเวลาเราไปไหนเนี่ยถ้าคนจำเราได้ก็เรียกว่าแกงส้มใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขาก็เรียกชื่อโดยในละครแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะที่รู้สึกว่าละครที่เราที่พวกเราตั้งใจทำเนี่ยแต่ว่ามีคนเห็นจริงๆแล้วก็เขาก็เลยจำเราได้จากละครอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับ เขาบอกว่ามีฉากเด็ดฉากหนึ่งนะฮะตอนฉากแรกเลยแหละว่ามีวิธีการจีบสาวที่ไม่เหมือนใครด้วย
ครับ ครับ
ยังไงครับ
คือหมายถึงว่าใน
ในละคร
จะบอกว่า มีวิธีจีบสาวคือเข้าไปตรงๆเลยครับ
ว่า
สมมติว่าสมมติว่าเราเราเห็นปุ๊บเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเราเล็งแล้วเนี่ยเราเดินเข้าไปเลยเราไม่รีรอนะฮะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้บางทีแต่ว่าเฮ้ยสะกิดแล้วสะกิดอีกหรือว่า
อ่ะ อ่า
ให้เพื่อนไปขอเบอร์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครตัวนี้นะครับเขาอยากได้เขาเดินไปเลยครับไปคว้าเลยครับเอางี้เลยครับ
ครับ อ่าเรียกเรียกว่าเป็นหนุ่มไฟแรง
แอบนิดนึงแอบนิดนึงคือดูเราเราดูตั้งแต่ตอนแรกก็บอกว่าเห็นเขาพูดกับน้องโม เห็นอารมณ์แบบว่าน้องโมบอกว่าไม่ได้ถ้าเข้ามาแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่รับไม่ได้เราต้องมีวิธีเข้าต้องหาผู้หญิงเข้าหาไงใช่ไหมคะ เขาบอกว่าต้องพูดเพราะ
เอ่อคือเวลาเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากให้พูดอยากให้ผู้ชายพูดเพราะอยากให้ดูแบบว่าเอ่อเป็นทางการอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็เลยจับไปให้ซึ่งจริงๆว่าผู้หญิงชอบผู้ชายอารมณ์ดีนะฮะซึ่งผมว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันอารมณ์ดีไปมันอารมณ์ดีเกินไปนะฮะมันจะเป็นคนที่แบบว่าสนุกสนานตลอดเวลาซึ่งก็เลยทำให้แบบว่าพระเอกตกหลุมรักได้ง่ายๆนะครับ
แล้วก็ใน ละครเรื่องนี้มีฉากไหนที่บอกว่าประทับใจมั่งอ่ะตั้มครับ
โอ้ก็จริงๆแล้วหลายฉากอย่างที่บอกมีเข้าฉากที่อ่าต้องมีแบบ จังหวะที่แบบช็อตแบบสะดุดรัก ซึ่งแบบว่ายากมากๆเพราะแบบเราทำสมาธิแบบ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยากยากเพราะอะไร
ยากเพราะว่า ไม่ไม่ไม่กลัวขำนี่แหละฮะคือผมทำสมาธิอยู่นานมากที่เล่นกับเขาเพราะว่าด้วยความสนิทกันแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าปกติเราก็คุยสนุกสนานเฮฮาตลกกันดีปกติห้าสี่สามสองแล้วต้องเข้าฉากนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ทำแต่มันไม่ขำเลยใช่แล้วแบบจังหวะจ้องตากันมันมันขำเนี่ยมันแบบ
ค่ะ ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่าเป็นฉากยากที่สุดของตั้มเลยหรือเปล่า
ยากยากที่สุดนะ
อ๋องั้นมาทางสมายบ้างสมายมีฉากไหนที่รู้สึกว่ายากบ้าง
ยากก็ฉากนี้นะคะฉากที่แบบว่า
ฉากเดียวกันเลย
มันต้องแบบหน้าใกล้กันมากแบบเอ๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นพี่ชายอะค่ะแล้วพอมันอยู่ในฉากมันรู้สึกแบบว่าเขินๆแปลกๆตลกตลกอะค่ะ
อ่า อ่ะงั้นมาทาง Kangsom บ้างค่ะฉากไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากหรือว่าเป็นฉากที่ประทับใจ
ครับ
ค่ะ
ก็ สำหรับฉากที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะยากจริงๆคือไม่ได้ยากในการทำงานนะแต่พอฉากออกมาแล้วแบบว่ามันมันสวยมากเลยภาพแต่ผมผมว่าเดี๋ยวจะได้ดูกันเลยนี่คือเป็นฉากที่คือ
ค่ะ
ผมต้องลงไปในทะเลด้วย
อ่า
เออต้องวิ่งลงไปลงลงไปในทะเลอย่างเงี้ยซึ่งตอนถ่ายมันถ่ายยากมากแล้วมันเป็นครั้งแรกของเราที่เป็นการถ่ายทำแบบ ลงไปในทะเลจริงๆอะไรเงี้ยครับสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากวันนั้นแต่ว่าคือโมเนี่ยเก่งมากกับการถ่ายถ่ายเหมือนถ่ายแบบลงไปในน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบว่าจะฉากนี้ออกมาสวยขนาดไหนแต่ว่าฉากนี้ประทับใจมากใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับผม
แปลว่าใกล้แล้ว อีกนิดเดียวใช่ไหม นี่คือทั้งฉากความยากแล้วก็ความประทับใจด้วยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ขอย้อนอีกนิดนึงยังมีตัวละครเดินอีกด้านหลังด้วยใช่ไหมมีใครบ้างคะที่เรายังไม่พูดถึงเลย
อ่ะหลักๆหลักๆเลยนะครับสุดหล่อหล่อขั้นเทพไม่รู้จะหล่อไปขนาดไหนนะฮะคนอะไรไม่รู้นะครับเดินเข้ามายิ้มนิดเดียวหล่อแล้วนะฮะ
หล่อ ค่ะ กรี๊ดอ่ะ
กับคุณพุทธนะครับผมคุณพุทธเนี่ยเล่นเอ่อเป็นคุณรัตวีนะครับคุณรัตวีเนี่ยก็เป็นเจ้านายผมเองนะฮะซึ่งเป็นเจ้านายที่เราสนิทกันเอ่อเรียกได้ว่าเอ่อสนิทเกินไปนะฮะคือเอาเสื้อผ้าเขามาใส่นะฮะไม่เคยเกรงใจเลยนะครับทำก่อนบอกทีหลังตลอดเลยนะฮะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เหมือนกับว่ามองหาตามหารักแท้ที่แบบไม่ได้สนฐานะ
ค่ะ เกินไป ค่ะ อ้าว อื
อะไรอย่างนี้
ม
ก็เราก็ให้เขามาช่วยจนเขาไปตกหลุมรักจุ๋ยนะฮะเขาก็เลยต้องช่วยเราตลอดไปเลยนะฮะ
ค่ะ พี่ตุ๋ยนี่เป็น นางเอกของเรื่องเลยเป็นเจ้านายของ
เป็นเจ้านายของโมนะฮะนี่เขาจะอยู่บ้านนี้ให้บ้านนี้เล่าดีกว่า
ค่ะ บ้านนี้บ้านนี้
ครับเจ้านายก็เจ้านายเป็นคนชอบสนุกเจ้านายเป็นคนชอบสนุกแล้วแบบว่าท้าทายกับ
ค่ะ
คนขับรถคนนี้ที่เข้ามาจีบตัวเองทั้งที่ตัวเองอ่ะตอนหลังจะรู้แล้วว่า ผู้ชายเนี่ยรัตวีเนี่ยรวย
ด้วย
ก็เลยก็เลยแบบว่าสลับบางทีก็เป็นคนรวยเป็นเอ่อเป็นคนใช้บ้างให้อยากรู้ว่ารัตวีชอบชอบใน
ชอบยังไง
พิสูจน์รักแท้สรุปแล้วเนี่ยรัตวีก็ชอบในแบบที่แบบว่าเป็นคนรับใช้
ใช่
นางเอกก็ยิ่งปลื้มเพราะรักฉันที่ใจจริงๆหายากจังเลยผู้ชายแบบนี้
นี่ โอ้ยนี่นั่งตรงนี้ยังเขินเองเลยไม่ได้เล่นอะไรเขาเลยนะแต่รู้สึกเขินมาก
ครับผมแล้วก็เจ้านายบ้านผมเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า spoil spoil พวก
บอย
ฝั่งคนไม่ค่อย
อ่า
spoil คนต่อยเท่าไหร่
ค่ะ แล้วก็เห็นว่านี่กุ๊กกิ๊กด้วยกุ๊กกิ๊กอีกคนหนึ่งที่เข้าฉากกับพี่ตุ๋ยแล้วก็เข้าฉากกับน้องโมด้วย
อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับเข้าฉากกับพี่จุ๋ยยากไหม
อ่าแต่ว่า
ก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าพี่จุ๋ยเขาเก่งมากๆเลยแล้วเขาก็ส่งให้เราดีมากๆคือเหมือนกับเราก็เล่นเป็นเหมือนกับเอ่อคอยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเหมือนเราไม่ใช่เป็นคนรับใช้ที่แบบ ถูกใจเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนวิไลลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอิจฉาอะไรอ่ะเฮ้ยเราก็ทำกวาดบ้านอะไรเหมือนกันทำไมถึงแบบเออเขาไม่รักเราบ้างก็เลยแบบความอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ก็อ่ะพูดถึงนี้ดีกว่าแต่ละคนเนี่ยมาในนามตั้งแต่แรกคือมาในนามของนักร้องเป็น TheStar กันมาก่อนพอพลิกพลิกตัวเนี่ยเอาไมค์วางแล้วก็เป็นนักแสดง
ใช่ มาเป็นนักแสดงเป็นยังไงกันบ้างแต่อย่างของน้องสมายเนี่ยเราได้เห็นบทบาทแล้วจากเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนใช่ไหม
ค่ะ
เรียนอยู่เลยอ๋ออ๋อไม่ใช่
ยังเฮียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่เลยนะฮะน้องตอนนี้นะฮะ
นะ นะตอนนี้อันนั้นแค่ part หนึ่งแต่ตอนนี้เรามารับบทเต็มๆแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับเรื่องนี้
เอ่อ เพื่อนเฮียนเหรอคะก็สนุกค่ะเพื่อนเฮียนก็สนุกมากเพราะว่าปกติเนี่ยหนูจะเล่นเป็นแบบว่าตลกตลกคือแบบเฮ้ยโจโจแต่ครั้งนี้เล่นเพื่อนเฮียนเนี่ยมันจะต้องมีความแบบดราม่าแล้วก็มีความเครียดตลอดเวลาคือไม่ใช่คนตลกเลยเอางี้คิดคิดซีเรียสตลอดเลยใช่ใช่
อ่ะให้พูดถึงละครเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็คือพลิกตัวมาเป็นนักแสดงอะไรทั้งสามคนเลยถามทั้งสามคนเลยดีกว่าอะไรที่ยากหรือง่ายกว่ากันแล้วชื่นชอบอะไรมากกว่ากัน
อ่ะแกงส้มก่อนเลยครับ
สำหรับผมถ้าถามถึงความยากก็ต้องก็ต้องบอกเลยว่าการแสดงยากกว่าเพราะว่าเราเราคงเราไม่ได้เราไม่ได้คุ้นชินกับการแสดงมาตั้งแต่เด็กแต่เราอยู่กับดนตรีตั้งแต่เด็กแล้วก็มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มีโอกาสจับงานใหม่ๆเนาะมันก็เป็นการเรียนรู้ต่อต่อไปมันก็ทำให้เราโตขึ้นครับผมก็เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เรารู้สึกว่าการที่เราได้รับโอกาสเนี้ยมันทำให้เราโตขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเร็วมากๆจริงๆครับ
แต่ผมเชื่อว่าคนข้างๆผมนี่น่าจะไม่ยากเพราะว่าเขาเป็น entertainer อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะ
ยอดอ่ะจริง
สุดยอดมากจริงไหมจริงไหมอ่า เป็นไงครับกับเรื่องนี้
เดี๋ยวครับผมอันนี้จากโพไหนอะ
ๆแต่พอไหนแต่พอ The Shaker Screen ของเราเลยค่ะเออ
จากเอลก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการร้องเพลงจะง่ายกว่า การโชว์บนเวทีจะง่ายกว่าละครว่าละครเนี่ยจริงๆแล้วเราอย่างที่แกงบอกเราไม่คุ้นชินกับการที่แบบว่าโอ้โหต้องมาสวมบทบาทแล้วการร้องเพลงอาจจะโชว์คนเดียวร้องคนเดียว entertain คนดูแต่อันนี้คือเราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นในฉากเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ได้เฉพาะนักแสดงอย่างเดียวตากล้องด้วยบางทีเรายืนผิดตำแหน่งอย่างนี้ยืนบังคนอื่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีส่วนรวมหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นสมาธิมันค่อนข้างมีโอกาสสูงกว่า
ค่ะ
นะครับผม
อ่ะ มาด้านน้องสมายบ้างจริงๆมีพื้นฐานมาก่อนคนอื่นเขาแล้วแต่
สมัย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็สำหรับหนูยากทั้งสองอย่างเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ไม่ได้เก่งสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะการแสดงก็ยังแบบว่าไม่ได้ดี ร้องไม่ได้ดีอะไรมาก
จริงเหรอ
จริงก็เลยแบบ
แล้วเล่นแล้วเล่นเรื่องนี้ทำไมเล่นดีดีอ่ะ
โอ้ดูด้วยเหรอดูด้วยเหรอ
เออเออ
ค่ะ
เก่งเก่งอยู่แล้วนะทั้งสองอย่างเลยนะฮะว่าคือน้องน้องผมเนี่ยอย่างอย่างสมัยเนี่ยผมบอกว่าเป็นเป็นเป็นน้องที่ผมอยู่ปีเดียวกันแล้วก็ผมก็ดูว่าความว่าเรียกว่าอะไรดูพัฒนาการของน้องน้องเป็นคนที่เก่งมากๆจริงครับต้องต้องต้องยอมรับเลยครับ
อ่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมาก ค่ะ โอ้ ผมนี่ยกมือไหว้เลย
ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่โหพูดจะดีเลยอ่ะ
คือ
อยากพูดแล้ว
กินเก่งแล้ว
ครับอ่า
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าต้องคง character ไว้นะฮะ
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าตอนอยู่เป็นเล่นเป็นบุ๊กกิ๊กเนี่ยก็ไซส์ประมาณนี้นะฮะแล้วแล้ว
อ่าใช่ก็เลยต้องคงไว้ให้คงที่
ทีมงานบอกว่าทำไมเดี๋ยวต้องโปรโมทละครก่อนนะ
ค่ะ
สมายก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะทำเพื่อพวกพี่นะฮะ
อ่า หนูจะทำเพื่อพี่ อ๋อ
หนูจะไม่ลดน้ำหนักให้พวกพี่เลยนะฮะใช่ป่ะ
นี่แต่ถ้าหนูผอมหนูสวยมากเลยนะ